หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พระบูชาหลวงปู่ทวดปีสองห้าศูนย์เก้านะครับ หนึ่งแสนบาท อันนี้อีก แปดพัน บาท นะครับ พี่ลองนับก่อน
ไม่ใช่หน้าม้าก็ก็มาจากแปดริ้วค่ะมาหาคุณคังว่าไม่รู้จะมีการเช่าจริงไหมก็ก็ครั้งแรกในชีวิตของพี่เหมือนกัน
อ่า อ่า ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเจ้าเอ๋ คัง ปากน้ำนั่นเองนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ไม่เช้าแล้ว ตอนนี้สิบโมงแล้วนะครับ พอดีตื่นแต่เช้าแหละนะครับ แต่พอดีมีสอบนะครับของมหาลัยสอบออนไลน์เนอะเราก็เพิ่งสอบเสร็จสอบตอนเก้าโมงนะฮะ แล้วก็มั่วๆแล้วก็สอบเสร็จเร็วกว่าคนอื่นเขานะครับ เพราะว่ามั่วเอานะ <laughs> แล้วก็เสร็จปุ๊บก็พอดีเฮียตอนแรกว่าจะไม่ไปร้านแล้วนะครับ แต่ว่าเฮียตีสอบเสร็จเร็วใช่ไหมเฮียตีก็ออกไปแล้วนะ แต่ว่าเฮียตียังวนกลับมารับเรา นี่คือคำว่า ความรักนะฮะ <laughs> เฮียแกก็บ่นๆนิดหน่อยแล้วก็วนกลับมารับนะครับ รอเฮียตีเรามาโม้เรื่องนี้ก่อนดีกว่า เมื่อเช้าได้ซื้อพระองค์หนึ่งนะครับ เกือบแสนนะฮะ ตอนเช้าแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้าเนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นี้นี่โคตระสวย <laughs> ถ้าพูดภาษานี่ดูถุงดิ โอ้โห ถุงขุ่นๆเลย นี่สวยมากนะครับ เนื้อทองเหลืองสวยแบบสวยที่สุดอะนะครับ ผิวสวยที่สุดเท่าที่เคยผ่านมือมาเลยนะครับ องค์นี้เช่าเกือบแสนนะเนี่ยนะครับ ท่านใดมียินดีรับเช่านะ เนื้ออัปปาก้าเป็นแสนนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับได้เช่ากลางอากาศมานะครับ พี่เขาส่งรูปมาทางแฟนเพจร้านคัง ปากน้ำ KP เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นปากน้ำรุ่นสามนะครับ บอกตอนนี้เลยนะ ถ้าท่านใดมีปากน้ำนะ เอามาขายผมได้เลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสามรุ่นสี่หรือเหรียญพระถวายถวายพระทหาร เนื้อทองแดงเนื้อเงินรุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยพระบูชารุ่นแรกของท่านหลักแสนนะครับจะปากน้ำรุ่นแรกสวยแชมป์แชมป์หรือว่าศึกเกลี้ยงนะครับศึกเหลือแต่แก่นหรือว่าสวยแชมป์แชมป์องค์ละเป็นล้านก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้เป็นรุ่นสามนะครับ แล้วก็เมื่อวานก็มีงาน อันเนี้ยเช่ามาพร้อมกับตลับทองตลับทองอยู่กับคินทิติเรียบร้อยเลยนะครับ หลายๆท่านคงสงสัยว่าเฮ้ย คังซื้อตลับทองไปทำไม อันนี้อันนี้พระเจ้าคุณนอนนะครับ แต่พระไม่แพงมากนักนะครับ พระย่อยๆอันนี้ทำไมถึงซื้อตลับทองกรอบทองอะไรเงี้ยนะครับ พระทองคำทำไมนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยที่ผมซื้อทุกวันนี้เนี่ยผมซื้อแพงนะนะครับบอกตรงซื้อไม่ถูกนะครับ ที่ทำไมกล้ารับซื้อนะครับ ไม่ซื้อราคาแค่เศษทองบางทีซื้อเป็นชิ้นงาน ซื้อราคาที่แพงกว่าปกตินะครับ ในบางครั้งบางคราวที่เป็นงานที่ดีๆก็ยิ่งแพงก็มีอีกนะครับทำไมนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย ผมอะนะครับ มีช่องทางการปล่อยต่อ เอางี้ดีกว่า คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คือซื้อในราคาที่ทั่วไปนะครับ เพราะว่าเราอะซื้อมาปุ๊บแล้วก็ขายแบบขายเขาเรียกว่าขายคนกลางต่ออีกนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยผมนะครับสามารถขายให้พี่สาวเนี่ยแล้วพี่สาวเนี่ยไปขายแบบว่าคือแบบสามารถเอาไปขายต่อให้ลูกค้าได้เลย คือเราสามารถทำงานเสร็จปุ๊บทางผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยคือสมมุติว่าเราซื้อมาเนี่ยเราสามารถโยนไปขายลูกค้าเนี่ยไม่ใช่โยนหรอกซื้อปุ๊บแล้วก็เอาไปรอขายลูกค้าได้เลย แล้วส่งต่อถึงลูกค้า แต่สมัยก่อนเนี่ยเราต้องซื้อปุ๊บบางทีก็ขายให้คนซื้อหลอมหรือว่าขายแบบ ราคาแบบ อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราซื้อในราคาที่หย่อนลงแต่ว่าทุกวันนี้ที่ซื้อแพงขึ้นกรอบทองตลับทองพระทองคำเนี่ยเพราะว่าเรามีช่องทางที่มากขึ้นนะครับเราไปส่งต่อให้ลูกค้าได้หรือว่าเราไปสต็อกรอเพื่อจะเป็นเพราะว่าพี่สาวผมร้านตลับทองทิตินั่นเองนะครับก็เลยเราสามารถซื้อได้แพงขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับท่านใดที่มีเนี่ยนะครับราคานี่เรียกได้ว่ามาตรฐานสุดๆเพราะว่าเราถือว่าเป็นร้านตลับทองกรอบทองมือสองที่ผมเชื่อว่า ก็เต็มที่อ่ะนะครับไม่ต่างจากพระเครื่องเลยนะฮะท่านใดมีเอามาได้เลยนะครับจะมาพร้อมพระหรือมาเปลือยๆก็ได้นะครับแล้วก็นี่มีอีกชุดหนึ่ง นะครับเมื่อวาน นี่มีอีกชุดหนึ่งครับเมื่อวานก็จะเป็นนี่เลยอันนี้ร้อยปีนะครับวัดระฆังร้อยปีชุดนี้ซื้อมาหลายหลายหมื่นนะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับอันนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับอันนี้เป็นรุ่นเพชรน้ำเอก นะครับ นี่เนื้อเงินนะครับแล้วก็โสธรกรมตำรวจนี่เจอประจำจะเนื้อเงินเนื้อสามกษัตริย์เนื้อทองคำมาได้เลยนะจ๊ะมาได้เลยครับก็ประมาณนี้เลยกันนะนะครับตอนนี้ก็กำลังนั่งรถกันไปนะฮะเฮียตีมารับแล้วนะครับนี่เลย โอ้โหสุดหล่อ รับแล้วนะฮะก็ กำลังนั่งรถกันไปที่ร้านนะฮะไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันที่ร้านเลยกันนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็ถึงกันที่พันทิพย์งามวงศ์วานไปที่เรียบร้อยนะครับไปลุยกันนะฮะตอนนี้กำลังเช็ดตู้อยู่นะฮะ ตอนนี้ตามจริงเช็ดสะอาดแล้วนะครับเช็ดอีกรอบให้กล้องเห็นเฉยๆนะครับเมื่อกี้เช็ดไปเรียบร้อยนะครับต้อง เราต้องทำให้ร้านสะอาดมันถึงจะมีคนมานะฮะพอเข้าร้านจัดร้านปุ๊บนะครับก็มีพี่นะครับมาจากที่ไหนเอ่ย
แปดริ้วจ้ะ
มาจากแปดริ้วนะครับก็ตรงมาให้ผมนะครับส่งรูปมาทางไลน์ก่อนเนาะนะครับแล้วก็
จ้ะส่งรูปมาทางไลน์
คือแฟนพี่เขารู้จักผมคือดูคลิปพวกชี้จุดจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนดวงนี้เนี่ยแล้วเข้าท่าแล้วเหมือนเนี่ยก็เลยเอาองค์เนี้ยหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดใหญ่เอนะครับไม้เช่านะครับแต่สภาพผิวเนี่ยเหมือนแบบว่าผ่านการใช้งานมาคือพี่เขาห้อยเนี่ยอยู่ในตลับอยู่ในตลับอย่างเงี้ยนะครับนี่อยู่ในตลับอย่างงี้นะครับ ก็เลยมีสภาพผิวที่เปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวโชว์พระ ให้ดูก่อนนะครับนี่เลยอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่เอนะครับนี่ นะครับ นะครับอันนี้ได้มาไหมหรือว่าเช่ามาพี่
อันนี้ได้มาผู้หลักผู้ใหญ่ให้แฟน
โอ้โห
ให้แฟนมา
ละนานแล้วสิ
นานแล้วจ้ะเพราะลูกสาวเกิดแต่สิบเจ็ดปี
เป็นสิบปีไหม โอ้โหสิบเจ็ดปีแล้ว
สิบเจ็ดปีที่ที่แฟนบูชาที่ห้อยคอ
นะครับ โอ้โหห้อยคอมาสิบเจ็ดปีองค์นี้นะครับก็สุดท้ายนะครับก็ได้รับนี่ครับเมื่อกี้ได้วิดีโอคอลคุยกับแฟนแฟนพี่เขากำลังขับรถอยู่บอกให้จอดก่อนนะฮะนะครับก็เดี๋ยวมีอุบัติเหตุกันอันนี้ก็พี่เขาขอรับเป็นเงินสดนะครับอันนี้ก็หนึ่งแสนบาทอันนี้อีก
จ้ะ
แปดพันบาท
จ้ะ
นะครับ
ค่ะ
พี่ลองนับก่อนนะครับว่าเปย์ไหมเดี๋ยวผมแอบจิกออกไป <laughs> นะฮะก็เป็นหลวงปู่ทวดตอริดใหญ่ เอ นะครับคือพี่เขาส่งรูปมาทางไลน์ก็เลย เราก็ได้ดูแล้วก็ได้พิจารณาแล้วก็ได้เห็นนะครับองค์จริงว่าเป็นยังไงสุดท้ายก็ได้จบราคากันนะครับเพราะว่าผิวสภาพเนี่ยค่อนข้างเปิดค่อนข้างเยอะคือเปิดทั่วองค์เลยนะครับจุดนูนต่างๆนะครับก็ทำให้ราคา drop ลงนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามสภาพและเป็นไปตามราคานั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับครบนะ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับก็ครบเรียบร้อยนะ
พี่ก็พูดเลยนะ ก็ไม่มั่นใจหรอกมาแบบ หวังมั่งไม่หวังมั่ง ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าที่
อ่า ว่าจะเช่าจริงหรือเปล่า
ใช่
อ่ะพูดกันจริง
นี่นี่นี่บอกตามตรงจ้ะ ไม่ใช่หน้าม้าก็ก็มาจากแปดริ้วค่ะ มาหาคุณคัง
ๆอ่า
แฟนก็ติดตามทางเพจ แล้วทีนี้วันนี้ก็มา ขับรถมาตั้งแต่เช้าเลย ก็มาแบบห้าสิบห้าสิบพูดก็พูดจ้ะห้าสิบห้าสิบว่าไม่รู้จะมีการเช่าจริงไหมก็
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็ครั้งแรกในชีวิตของพี่เหมือนกันจ้ะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของพี่เขานะครับคือหลายๆคนนะคงผมพูดกันตรงๆนะครับในในจุดเนี้ยจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือหลายๆคนคงสงสัยว่ามันเป็นไปได้จริงเหรอพระองค์ละเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าองค์ละกี่หมื่นกี่พันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับแต่ว่าถามว่าบางคนก็ชมคอมเมนต์ว่าเช่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เช่าตลอดนะครับบางครั้งได้อัดคลิปอย่างวันเนี้ยที่อัดคลิปเพราะว่าพี่เขาอนุญาตก็เลยได้มีโอกาสได้อัดนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เขามากนะครับแล้วก็แฟนพี่นะฮะพี่วิดีโอคอลกันนะครับดูอยู่นะครับพี่เขา
คุณสัญชัยปัจฉิมา
ชื่ออะไรนะ
สัญชัยปัจฉิมาค่ะ
โอ้โหนี่เป็นไงโชว์ชื่อเลยนะครับก็ได้มีโอกาสได้เช่านะครับผมพี่เขานะครับก็วันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ด้วยนะครับนะครับ
ขอบคุณมากจ้ะขอบคุณค่ะ
นะครับหวังว่าจะมีพระแท้ๆองค์อื่นมาอีกแล้วกันนะครับ
จ้าจ้ามีมา มีมาแน่นอนจ้ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปลงเพจกันนะครับ นะครับเมื่อกี้ก็ได้มีเช่าพระนี่เลย นี่ครับย่อยๆเป็นพระย่อยๆพระ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเมื่อกี้นะครับเป็นพระย่อยๆผมก็รับเช่านะครับแล้วที่จะให้ดูนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณประมาณสักบ่ายโมงบ่ายโมงตรงนะครับที่จะให้ดูก็คือ ก็มีนี่เลยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่เป็นหลังหนังสือเสาอากาศปีศูนย์ห้านะครับ นี่เลยนะครับถ้าได้มียินดีรับเช่านะก็ได้เช่าตลอดนะครับพวกนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารอลูกค้ากันนะครับย่อยๆเมื่อกี้งานย่อยๆอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายก็เลยไม่ได้อัดกันนะครับก็เดี๋ยวมารอดูลูกค้านะครับว่าจะได้ยังไงแต่ว่าเหมือนมีจะมีพระบูชาปู่ทวดนะครับรอจะจบกับพี่เขาอยู่องค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอมาดูกันว่าจะจบพี่เขาเท่าไหร่เดี๋ยวถ่ายตอนต่อรองได้ดูด้วยนะครับก็นะครับเมื่อกี้ก็ได้เช่าพี่เขานะครับเป็นพวกกันนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับพระบูชาหลวงปู่ทวดปีสองห้าศูนย์เก้านะครับนี่เลยก้นเป็นดินไทยอย่างนี้นะครับนี่ เช่าในท่านมานะในท่านคือเป็นไอดอลฮะคือไม่มีใครเทียบทานพี่เขาได้แล้วชั่วโมงนี้นะ <laughs> พี่เขาแบ่งมาให้นะครับก็กำลังเก็บๆไปเรื่อยๆครับก็หาตังค์มาซื้อพระนี่แหละครับก็อันนี้ก็ได้พระหลวงปู่ทวดปีศูนย์เก้ามานะฮะในท่านอยากออกกล้องไหม เดี๋ยวฝากร้านในท่านหน่อยด้วยกันนะครับ
ไม่เอาเอาเลยเอาเลย
ฝากร้านในท่านหน่อยดีกว่าในท่านในท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในท่านครับฝากร้านหน่อยครับในท่าน
ร้านก็ผมผมเอสปากน้ำนะครับใครมีพระก็
มาปล่อยพี่เอสได้
ส่งส่งให้น้องคังดีกว่า
ส่งที่พีเอสได้นะครับสบายๆเป็นพวกกันนะครับก็พีเอสได้พระซื้อซื้อกันไปซื้อกันมามั่วๆตุยๆนะครับพีเอสซื้อผมผมซื้อพีเอส
วัยรุ่นวัยรุ่นทำกินวัยรุ่นทำกิน
วัยรุ่นทำกินแล้ว
ช่วยกันครับช่วยกัน
แล้วสรุปมีกินไหมพี่
ก็ก็พยายามอยู่ฮะ
<laughs> นะฮะเดี๋ยวรอดูงานต่อไปครับว่าจะเช่าอะไรนะครับโอ้โหเกรงใจพี่เขาเขินนะผมผมมากเลยครับพี่ตอนนี้ระหว่างรอลูกค้านะครับลูกค้าก็
เนี่ยครับขอส่งมอบครับส่งมอบ
มาเรื่อยๆนะครับก็เลยกินกาแฟนะครับของ High Coffee นะครับไม่ได้โฆษณา <laughs> นะฮะนะครับไม่ใช่กาแฟอร่อยนะครับใครมาแถวพันทิพย์เนี่ยอยู่อยู่แถวพันทิพย์งามวงวานอยู่แถวอะไรเนี่ยมาที่ High Coffee ได้นะครับซอยพันทิพย์งามอะไรนะงามวงวานซอยยี่สิบเจ็ดนะครับโคตรอร่อยเลยกาแฟไม่แพงด้วยเมล็ดดีอะไรอย่างเงี้ย Specialty Seasonal Blend ของผมกินเมล็ดไฮไลท์นะครับ ใครที่มาแถวเนี้ยกาแฟร้านนี้อร่อยใครอยู่แถวงามวงวานอยู่แถวนนท์เนี่ยกาแฟร้านนี้อร่อยผมแนะนำเลยเป็นร้านเล็กๆที่แบบสวยแล้วก็นั่งชิลได้แล้วส่วนใหญ่ผมก็ให้พี่สาวไปซื้อมาแล้วก็มากินกันที่ร้านนะครับแล้วก็คู่กับขนมคอนเฟกนะครับใครอยากสปอนเซอร์นะฮะสปอนเซอร์ได้นะทักไลน์มาได้นะบอกว่าอยากสปอนเซอร์ขนมค่ะอยากสปอนเซอร์อะไรอยากสปอนเซอร์อะไรได้หมดนะเดี๋ยวโฆษณาให้เลยนะฮะ ราคาไม่แพงก็ล่าสุดตัวรับตัวเท่าไหร่นะตัวล่าสุดตัวหนึ่งนาทีเท่าไหร่หนึ่งแสนเนอะอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะครับแต่ถ้าสปอนเซอร์ก็อร่อยหมดนะฮะอ๋อวันนี้มีนัดเพิ่มอีกที่หนึ่งนะครับเฮียติกำลังเช็คไลน์อยู่นะครับผมไม่ได้เช็คตอนนี้นะฮะวันนี้ก็มีนัดห้าโมงที่โลตัสพระรามสี่นะครับก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงนี่เป็นไงเท่ปะ
ตาตา
ตาตาโลโก้คัง ปากน้ำ
ทำเสื้อหรือเปล่า
กำลังทำเสื้ออยู่นะกำลังดูว่าแบบทำเสื้อยังไงดีเอาแบบแบบผมเคยทำไปตัวหนึ่งนะครับสวยดีอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยไปสั่งอีกรอบหนึ่งเอามาแจกเล่นๆกันหนุกหนานนะฮะ คือแบบช่วงนี้เหลือบอกตรงๆเลยเอามาแจก เอฟ ซี นะครับ เวลาไลฟ์สดบางทีก็แจกพระบ้างบางทีก็แจกเสื้อบ้างก็ช่วงนี้ หยอกเล่นนะฮะนะครับก็วันไหนถ้าถ้าเราช่วงไหนเราทำได้เราก็จะทำครับคือตอนนี้กำลังหาโรงเรียนที่เอาไว้ทำบุญ เด็กอะนะครับเด็กที่แบบว่าโรงเรียนแบบรัฐบาลที่แบบ ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าผมอยากบริจาคของบริจาคเครื่องการกีฬาเครื่องการเรียนการศึกษาหรือว่าบริจาคเงินด้วยนะครับให้พวกเด็กโรงเรียนอย่างเงี้ยผมอยากไปทำนะแต่ว่ากำลังหาหาอยู่ให้พี่สาวหาด้วยนะครับก็ประมาณนี้กันเนอะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะมีงานอะไรต่อไหมจากร้านถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะโดดข้ามไปห้าโมงเย็นเลยนะครับไปครับตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงหน่อยๆนะครับออกสายนิดนึงพอดี เคลียร์งานนิดหน่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปที่โลตัสพระรามสี่นะฮะ โลตัสพระรามสี่นะครับ พี่เขาเอาพระอะไรมาบ้างว่าจะแล้วจะได้เช่าพี่เขาหรือเปล่าเนี่ยแหละประเด็นสำคัญเลยนะครับ ไปติดตามชมบรรยากาศกันเลยนะจ๊ะ เช่ากับพี่เขานะครับ ทั้งหมดสามองค์นะครับเฮ้ยมีองค์หนึ่งด้วยสี่องค์อยู่นี่ในนี้นะครับสี่องค์นะครับ อันนี้อาจารย์วิริยังนะครับ นี่อันนี้พระหลักพันนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่เป็นพระหลักหมื่นเนี่ยทั้งหมดสี่องค์นะครับเอ้ยสามองค์นะครับ คืออะไรโอ้โหพี่เขาเขาเรียกว่า คือพี่ท่านนี้เนี่ยคือไปรื้อบ้านมารื้อกล่องบนหิ้งมาแล้วเจอนะครับ พระของคุณแม่ คือได้เจอนี่เลยครับ เสมาท่านพ่อลีนะครับ ปีสองห้าศูนย์สามหรือเหรียญตาช่างนั่นเองนะครับหรือมูลค่าเป็นหลักหมื่นนะครับ ทั้งหมดสามองค์เลยนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เช่าพี่เขาทั้งสามองค์เลย เป็นเรื่องที่ นานๆพบเจอทีนะครับ เพราะว่าพระเสมาท่านพ่อลีปกติอาจจะมีแค่องค์เดียวอะไรเงี้ยถ้าส่วนใหญ่นานๆเจอทีนึง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือพี่เขาเก็บไว้ทั้งหมดสามองค์เลย เจอแบบอยู่ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาบอกเจออยู่ในกล่อง ก่อนออกจากห้างก็ได้มีโอกาสเช่านี่เลย สมเด็จนะครับวัดระฆังร้อยปีนะครับ อันนี้นะครับเป็นพระมีบิ่นมุมมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อซื้อทุกสภาพ คือเราเล่นพระทุกสภาพเราก็ต้องซื้อนะครับ แล้วก็มีพระแดงอันนี้นะครับเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้สึกๆแล้วนะครับ ซื้อทุกสภาพจริง วันนี้คนมาที่ร้านเป็นสิบคนนะรวมๆแล้วสิบกว่าคนด้วยนะครับ แต่ว่าได้มีโอกาสเช่าแค่บางคน อาจจะไม่ได้เช่าทุกคน บางคนก็ราคาไม่จบกัน หรือว่าบางคนก็อาจจะพระยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ พี่ดานีนะครับก็ส่งรูปมาทางไลน์แล้วก็เขาหาราคามาคร่าวๆทำราคามาแล้วก็ ว่ากันตามนั้น คือเราต้องการที่ได้เช่าพระไม่ต้องเช่ามาไม่อยากได้เช่าถูกๆคอยได้เช่าเรื่อยๆคอยได้เช่าประจำคอยเช่าพี่เขาทุกวันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้ก็ท่านใดถ้ามีพระนะครับ สามารถส่งรูปมาทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่ได้เลย หรือว่าเอามาดูที่ร้านนะครับ ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามติดกับลิฟต์ตัวกลางนะตรงกลางห้างเลยนะ ลิฟต์ตัวกลางห้างมีอยู่ลิฟต์เดียวนะครับ มาหาที่ร้านได้นะครับ ก็ใครจะเข้ามาโทรนัดก่อนก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า แปด สาม แปด สี่ นะครับ ทั้งสองเบอร์ผมเยตินะครับ แล้วคินทิตินะครับ รับซื้อตลับทองกรอบทอง พระทองคำพระเครื่องพระบูชาหลักร้อยหลักล้านทุกสภาพนะครับ พระบูชาสมัยพระรัตนะหรือว่าสุโขทัยอยุธยาเชียงแสน หรือจะเป็นพระพวกเกจิอาจารย์ทั่วไปนะครับ พระบูชา ย่อยๆหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมาได้เลยนะครับ ผมตั้งรับพระบูชานะครับ พระทุกอย่างนะครับ หลักร้อยยันหลักล้านมาได้เลยเหมือนเดิมนะครับ รับจำนำด้วยช่วงนี้ยอดเข้ามาแบบไม่หยุดสายนะครับจำนำพระนะครับมาได้เลยนะครับ แต่จำนำพระอัดคลิปไม่ได้นะนะครับ เป็นเสร็จเป็นเป็นเขาเรียกเป็นความส่วนตัวนะครับ ก็มาแต่ว่ามาเรื่อยๆอันนี้บอกได้เลยนะครับ ก็ผมคังปากน้ำวันนี้หนึ่งวันคังปากน้ำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากดูอะไรต่อไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรืออยากให้ปรับปรุงแก้ไขหรือว่าอยากดูพระต่อไป หรืออยากได้รับความรู้อะไรคอมเมนต์บอกได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ผมคังปากน้ำขอลาทุกท่านไปก่อนนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าแล้วก็กด Subscribe ให้ถึงแสน sub ให้ช่องคังปากน้ำเนี่ยทะลุแสน sub ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ท่านใดที่มีพระเครื่องพระบูชา แบบของเก่า พวกถ้วยชามเบญจรงค์ถมทอง ชุดน้ำชากระเพาะปลาหิ้งพระอะไรต่างๆเนี่ยผมดีรับเช่ารับซื้อรับจำนำนะครับ ยินดีบริการถึงหน้าบ้านนะครับ ด้วยเงินสดนะครับ ก็ท่านใดที่มีเนี่ยส่งรูปมาทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากติดตามผลงานของผมเพิ่มเติมเนี่ย เข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านคังปากน้ำก็ได้นะครับ มีไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะครับ แล้วก็จะมีการโพสต์เฟซโพสต์ผลงานอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ อาจจะได้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปจาก YouTube นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมคังปากน้ำขอลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปก่อนนี้ครับ และเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ